ปล่อยให้เขาไปเลยนะครับ ว่าเขาจะไปไหนนะครับผม แล้วก็ คอยติดตามดูห่างๆนะครับ ฝนตกแล้วครับ ตอนนี้รีบรีบวิ่ง ตกฝนตก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมกลับ มาจากกทมนะครับผม ก็พาคำหมื่น มาเดินออกกำลังกายมาเดินเล่นนะครับ หลังจากที่กลับมาจากกทมนะครับผม พาคำหมื่นเดินเล่น ออกกำลังกาย ปล่อยให้เขาไปเลยนะครับ ว่าเขาจะไปไหนนะครับผม แล้วก็ คอยติดตามดูห่างๆนะครับ ว่าคำหมื่นจะไปไหน เราปล่อยให้เขาอิสระเลยนะครับ ไม่ต้องติดโซ่แล้วก็ไม่ต้องมีควานอยู่ด้านบนนะครับ ปล่อยเลยว่าจะไปไหนบ้าง อยากกินอะไรกินเลยนะครับผม แต่ก็จะระมัดระวังเพื่อจะไม่ให้กิน หญ้าที่เขาปลูกนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกลงมา ลินๆนะครับฝนลินๆอากาศเย็นสบายได้ เหมือนได้เขาเรียกว่าได้ บรรยากาศนะครับ ได้บรรยากาศ แดดก็ไม่ร้อนนะครับ อาจจะสั่นนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นเพราะว่าลมแรงนะครับ ต้องเอาใช้มือบังลมนะครับ ให้คำหมื่นได้ เดินตามใจชอบเลยนะครับ อยากไปไหนไปเลย เรา ไปด้วยกัน แต่จะไม่บังคับเขานะครับ ดูครับผมภาพนี้ทำให้เสมือนดูสง่างามมากเลยนะครับผม ถ้าเดินที่ นุ่มนวลแล้วก็ มีบารมีนะครับผมดูได้เลยนะครับผม ดูจากการเดินแล้วก็ดูจาก รูปร่างผิวพรรณหน้าตานะครับผม วิวนี้ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมดูนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพนิดนึงนะครับ โอเค บรรยากาศฝนตกลิ่นๆ คิดถึงนะครับ ผมไม่ได้เจอคำหมื่น2 วัน คำหมื่นบัวตองเห็นเราก็ดีใจเลยนะครับ เมื่อคืนก็มาถึง เที่ยงคืนนะครับ มาถึงเที่ยงคืน มาถึงเที่ยงคืนเจ๊หมื่นก็ ยังนอนอยู่เลยนะครับ ผมเจ๊หมื่นยังนอนอยู่ ส่วนบัวตองไม่ได้นอนนะครับ มาถึงเที่ยงคืนเมื่อคืน ฝนตกเริ่มจะเปียกแล้วเร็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 ว เดินเร็วเดินเร็วเจ๊หมื่นฝนตกเปียกแล้ว วันนี้นะครับ ผมติดตามชีวิตคำหมื่น ออกกำลังกายฝนดีมากเลย ก็ดูครับว่าเขาจะไปไหนนะครับ ผมดูนะครับว่าเขาจะไปไหน คำหมื่นเริ่มวิ่งแล้วครับ ฝนตก เริ่มวิ่งหนีฝนแล้วเจ๊หมื่น เร็วคำหมื่นฝนตกแล้ว เร็วฝนตกแล้วลูก ฝนตกแล้วครับ ตอนนี้รีบรีบวิ่ง เร็วจะเปียกคำหมื่นจะเปียก รีบเข้าร่มแล้วรีบเข้าร่มแล้ว เร็วมันจะเปียกแล้ว เร็วจะเปียกจะเปียก มองเห็นชัดหรือเปล่าเนาะ ว่ากล้องอาจจะเปียกฝนนะครับ เร็วๆเร็วเร็วเร็ว มาดิมามาเบียน มาดิมามามา มาดิมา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 พี่ มาดิมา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  มามามา ตกตกตก นตกครับ มาถึงบ้านศรีนวลพอดีเลยนะครับ ฝนตกหนักเลย ไม่ได้เจอกันแค่2 วันนะครับผม ฝนตกหนักมากเลยนะครับ โชคดีที่เรามาถึงบ้านศรีนวลก่อนนะครับ โอ้รักกันเลยคิดถึงกันคิดถึงกัน พ่อควานไม่ว่างพ่อควานไปกรุงเทพนะครับเพิ่งกลับมาได้มีโอกาสได้พามานะครับโอ้ รักกันมากเลยสาวๆ โอ้เห็นแล้วน้ำตาคลอเลยนะครับผมดูนะครับ ดีใจเจ๊หมื่น รีบวิ่งมาเลยนะครับเราปล่อยให้เขามาเองนะครับ โดยที่ไม่ได้บังคับเลยไม่ได้บังคับแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพิ่ง ตอนรู้ว่าฝนตกรีบวิ่งเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับผมเพราะว่ากล้องเราอาจจะเปียกฝนนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ บางทีกล้องเราอาจจะเปียกฝน วันนี้ก็พาคำหมื่นนะครับ เดินออกกำลังกายเดินเล่น ฝนตกก็เลยรีบเข้ามาพักที่บ้านศรีนวลนะครับคำหมื่นก็เป็นงานมากเลย รีบวิ่งมาถึงบ้านศรีนวลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังคำหมื่นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ